ว่าอวบแล้วเนาะมาเจอดงนี่เข้าไปโอ้โห
ตรงนี้อวบอยู่แต่ว่าโอ้โหอมแข็งขนาด
แฉะ เพราะว่ามันมันแฉะไงเอ้ย เฮาสิเฮ็ดจังไดน้ำล้างเฮาก็บ่มีเฮาไปล้างเอาเฮือนเนาะ แต่ว่า สวัสดีจ้ามื้อนี้มากับผู้เชี่ยวชาญนะจ๊ะแล้วกำลังแล้วกำลังเขาเอิ้นอีหยังกับพาซันเซียนไหมพี่จอย
ปสันเทียก็
พี่สุวรรณแล้วก็ แล้วก็ แล้วก็ลังอีหยังก็
แนะนำ
แนะนำเออเรากำลังแนะนำมากับผู้เชี่ยวชาญจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามาเบิ่งเห็ดหูหนูในดงกระเทียมเด้อจ้าเด้อพ่อแม่พี่น้องซาบลาบอยู่ พี่สุวรรณมาเก็บเอาเห็ดหูหนูเร็ว ใช่ล่ะ
เอาเอา เอาเอาเอาตรงนั้นแหละเห็ดหูหนูน่ะ
เนี่ยมาเอามาเก็บ
ไหนมาถ่ายเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ถ่ายก่อน
มาถ่ายเลยไม่เก็บจะให้พี่สุวรรณนั่นแหละเก็บถ่ายให้เขาดูเฉยๆมันยังไม่โตเท่าที่ควร แต่ว่าพี่สุวรรณเอาไปเลย
ป้ากันพ่อเฮ็ดหู
เอาไปผัด
มาเบิ่งได้ใหญ่เพียเพีย สวยมากเพิ่นน่ะซาบลาบอยู่ผู้ใดเพิ่น ซาบลาบแปลว่าอะไรวะติ เยอะแยะเนี่ยแถวเนี้ยหาดูเลยมันมีอยู่เนี่ยเห็ดหูหนูเนี่ย
ป้าดกำลังงอกเต็มเลยอุ้ยมันเล็กเกิน
ใช่ เก็บเอาเก็บเอา
นี่เดี๋ยวจะถ่ายเอาไว้
เพียเพีย
อีกไปป่ากระเทียมอุ้ยรองเท้าเริ่มเปียกแล้วนี่
ตรงนี้อีก
เออเออพี่ไม่เอารองเท้า
เออตรงนี้เดี๋ยวแพทเก็บไปให้เด้อเพราะว่ามัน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 แฉะ แล้วหูเขาใหญ่มาก
โอ้ไอ้ตรงไหนมันใหญ่
นี่ ฟาดงามขนาดเลย อุ้ย สุวรรณเอ้ย
ดงกระเทียมดงกระเทียม
ถ่ายเอาถ่ายเอา
นี่นะคะ
ค่ะ นี่เนี่ยพี่สุวรรณดู
มาเก็บ
เอานี่เก็บเอาเลยเอาเก็บ
มาเก็บ เนี่ยเก็บต้นกระเทียมโอ้มาเก็บต้นกระเทียมก็มาเจอเห็ดหูหนูด้วยนี่
นี่นี่ดูดูดู
ดูน้องน้องแพทเขาเก็บนี่
เอา
โอ้โหนี่นะคะคนสวย
สวัสดีค่ะ
ฮะ
อย่าตกใจสีปากเด้อเอาใส่ถุง
อ่ะ <laughs> เข้าป่ายังปากแดงอีก
ปากแดง
<laughs> นี่ค่ะ
ขอโทษจ้ะไม่ได้ไปกินเลียดใครมานะจ๊ะ
<laughs> นี่ค่ะ
ลดลิปสติก
มาเก็บกระเทียมด้วยมาเก็บเห็ดด้วย
ลดลิปสติกลนใส่จ้ะเอานี่
เก็บเลยจ้ะ อ่ะ
เดี๋ยวเดินพี่สุวรรณเดินไปดูตรงนั้นด้วยนะมันมีด้วยตรงนู้นน่ะนะแพทย์แพทย์ยังมองเห็นอยู่เลยเห็ดหูหนูน่ะหรือให้แพทย์ไปเก็บมาให้
จ้ะ โอ้ยเดี๋ยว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 พี่จะถ่ายรูป
เดินไปเก็บเองนะ จ้ะ เดี๋ยวแพทย์จะเก็บไอ้นี่ละเก็บกระเทียมละอดใจไม่ไหวละกระเทียมก็เยอะ
ตกลงว่าเพิ่นสิเอากอได้มันหลายโพด
มันหลายโพดพ่อแม่พี่น้องเบิ้ง
ก็นั่งอึ้งก็นั่งทายแล้วเนี่ยมันหลายโพดสวยโพดนี่
งามงามงามคักมากมือนี้งามกว่าเก่า มามือนั้นว่างามแล้ววันนี้สวยกว่าเดิมพูนะอุ้ยแต่ละกอแต่ละช่อ ขอโทษนะจ๊ะ
เมื่อวานก็ดูสวยดี
แต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน
แต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน
พูนะอุ้ยพี่น้องเอ้ยละลานตามากไปลุยเลยจ้ะ
มีผัวไทยใจช้ำทั้งปี ไม่เคยมีความสุขสบาย โอ้ยฉันละนายความยากจนจัง มีผัวฝรั่งก็มานั่งเก็บเห็ด <laughs> เก็บมีมีผัวฝรั่งก็มานั่งเก็บเห็ดเก็บกระเทียม
เก็บ โอ้ย ท่าดีทีเหลวตัวนี้
เออ
แล้วออกมาดีๆเอาลองท้ายด้วยมีผัวฝรั่งก็ยังต้องมานั่งเก็บนู่นเก็บนี่กิน
มีผัวฝรั่งต้องมานั่งทำงานก่อสร้างอยู่ดี
เออ
ฉันละดีใจจัง
ฉันละดีใจจัง ไม่ต่างกันเลย
ชาลาลาวะติ
ฉันละลา
เฮ้ย
มันก็ต่างกันนิดนึงแต่ว่า มันก็สบายกว่าอยู่เมืองไทยเยอะ
เมื่อวานก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวานกลัวสิได้เลิกเก็บพี่น้องเอ้ย <laughs> ลองฟังฟังเราลองเพลงอยู่ <laughs> นี่ลักตัดพร้อมแล้วจ้ะเด้อมันอวบเนาะใหญ่เนาะ
อืม
ดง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 อันวังหนึ่งดงเหมือนนั้นว่าอวบแล้วเนาะมาเจอดงนี่เข้าไปโอ้โห
ตรงนี้อวบอยู่แต่ว่าโอ้โหอมขี้ดินขนาด
แฉะ เพราะว่ามันมันแฉะไงเอ้ย
อืม
เฮาสิเฮ็ดจังไดน้ำล้างเฮาก็บ่มีเฮาไปล้างเอาเฮือนเนาะนี่แต่ว่าบ่ต้องห่วงถึงน้ำละออกเลยล้างออกง่ายเนาะ
อืม
ก็อย่าตัดลงเลิกเด้อเอ้ยเด้อ
โอ้โห
เพราะว่ามันมันอมคัก
อืม
มันอมขี้ดินฝนดีปีนี้อืมนะคอออกคักๆเบิ่งคอเอาแห้งๆคอคักๆ
ขายก็ตันท้อนต้นกล้า
แม่นขี้ดินอันคูใส่ปากโคบๆพุ่นแล้ว
เนี่ยยำยำมัน
ยำขี้ดิน
โคค่าโคค่า
<laughs> อิ้วสวยคักเนี่ยดงที่แพทย์มาเหมือนนั้นพ่อแม่พี่น้องเบิ่งติล่ะมาฮอดมื้อนี้สุดยอดอีหลีเลยป๊าดติโถ
โอ้ย
บักโม่บักแตงโอ้ยต้องไปเนิ่นๆพุ่นละมั้งมันค่อยสิบ่แฉะเนาะ
อัน จังวะ
เดี๋ยวสิไปหาหม่องบ่แฉะเด้อพี่น้องมันแฉะแห้ง
อันนี้แชะแห้งแล้วเวลานั้นนั้นมันมัน
แต่ว่ากอนี่สุดยอดอีหลี
เออ
ก็เป็นน้ำเพิ่นแฉะนี่ล่ะกอเพิ่นก็เลยงามเนาะ
แมนเพิ่นได้น้ำเพิ่นละ
พุ่นน่ะอู้ยหมู่เจ้าเบิ่งข่อยสิอดสมอดสาล้างเอาดอกคันเจ้าสิได้งามปานนี้ก็ได้
เจ้าสิอุตสาห์ล้างตัวเพื่อเจ้าสิได้แบกออกจากป่าไปล้าง
พุ่นน่ะเบิ่งยอดโอ้ยสุดยอดอีหลี
อวบขนาด
อวบแห้งอวบอันไม่ใช่ขาฉันนะจ๊ะแต่เป็นกระเทียม
ทั้งขาฉันทั้งขากระเทียมเลยเธอ
อ้าวอีหลีบ่จ้ะ โอ้ยข่อยว่าสินั่งเจ็บๆข่อยก็เลยบ่ได้นั่งแล้วล่ะข่อยสิยองๆเอาดอก
นั่งสิ
นั่งสิว่าติ
นั่งสิ
พุ่นน่ะพี่น้องหมู่เจ้าเบิ่ง
แม่น
เฮ้ย
เอียขนาด
อวบสุดยอด อลังการงานสร้างอีหลี
เลี้ยใจอย่างเดียวแบบว่า อมดินขึ้นมาพวกเจ้าบ่ได้เห็นขาขาวอวบๆของเพิ่นปานใด
เจ้าได้เห็นแต่ขาดำ
เจ้าได้เห็นแต่ตั้งแต่ขาลายข่อยนั่นแหล้วจ้ะ
ขาดำดำ ขาลายๆ พี่สุวรรณเราไปเก็บอันเห็ดหูหนูแล้วให้เราเก็บไป ให้เราเก็บไป
เก็บไปในได้เก็บพักแล้ว
ไม่ค่อยนั่นสิสิเอากระเทียมแล้ว เพราะว่ากระเทียมกำลังงาม ต้องกินให้น้ำใจ
อืม
งามปะนี่ อื้อ สุดยอดอีหลี
อืม
โอ้ยอ่อนซ่อนกระเทียม
ตัวนี้นะ
โอ้ย
ว่าน้ำบละกล่อง อู้ ก็ต้องเบิ่งหรอกพวกเจ้าขอยตัดออกก่อนขอยสิพาไปตัดลงใหม่
ข่อยก็สิหนีคือกัน
บ่ได้แล้ว
ข่อยสิหนีจากหม้องนี้
เนียน โอ้โหอีหลี
มัน มันแฉะ
แท้ เนียนนี่ตัดขึ้นมา สอนเจ้าแล้วบัดนี้
อืม อืมอืมสะบัดสะบัดสั่นสั่น
มันก็สะบัดแล้วมันฟาดหัวซักหัวขวมเลยเหรอ มันบ่ออกในขี้ดินแม่มึงเนี่ยนี่
<laughs> บ่ยอมออกว่าติ
บ่
โอ้ยงามคักเนาะเอียเนาะ
เฮ้ย
สุดยอดอีหลีเลย อืม
ตายแล้วกูเป็นขี้ตุ่มขี้เล่น
พูดนะ ความงามบ่ต้องเว้าถึง บ่มีผู้ใดเปรียบ
ดินนะ ไปแล้วนี่ไปหาหมองอื่นแล้ว
งามอีหลี ไปไปไป
ไม่ไหวแฉะเบิดเลย
อันใดอันอิหยังแฉะจ๊ะ
มันหนัก
<laughs> ยิ้วพี่น้องหยอกกันแล้วเด้ออิหยังแฉะ <laughs> มาดิ
เดี๋ยวแฉะมันต้องของกันละ
<laughs> โอ้ยหยอกกันเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> สองเอ้น้องเขาหยอกกันมาดิ <laughs> มันเจ้า
เก็บหมองอื่นก็แนมไปก็คือจังบ่อวบก็คือจัง
เอาหมองนี่ละโอ้ยสะบัดเอา หมองอื่นมันก็แฉะคือกันนั่นล่ะ
มาแล้ว อดเอาจ้ะ
ย่างอยู่นี่มัน
มันสิเสียเวลาเวลา
มันสิเสียเวลาเวลาเฮาสิได้เมื่อละเด้อนี่ ผู้ลางคนน่ะเก็บเห็ดหูหนูหอดไสแล้ว เดี๋ยวก็สิว่าเฮาสิพาเมื่ออะไรจะกลับแล้วพี่ยังไม่ได้กระเทียมสิว่าละ ให้เจ้าเก็บเห็ดหูหนูอยู่หันละ ข่อยสิเนี่ยนี่จากเจ้าแล้วว่าติ
อืม
อ๋อหยอกพี่สุวรรณ ยังดีที่มีคนให้เราหยอก
อะไรอีก
พี่นะพี่น้องเอ้ย ตัดผิดหมอง โอ้ยสะบัดออกแล้วก็ออกอยู่ดอก
ออกอยู่ ว่าสิออกนี่ที่แม่
<laughs> กลัวสิอ่อนติวะติ งามกระดอกกระเดีย เอาเอา เอาโจมนี่ดู เอาจุ่มเอาโจมนี่ดูนี่นี่ ยอมรับว่าของเขาดีจริงๆกระเทียมดงนี่ เขาอวบสวยจริงๆยอมรับอีหลี เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อตัดขึ้นมาให้เบิ่ง เดี๋ยว เจ้าเบิ่ง ปุ่นเฮ้ย
แต่ว่าเป็นพ่อ ต้นกระเทียมหักมันก็บ่อยากออกที่สิบปี
สะบัดจนข้อข่อยเคล็ด นั่นนะพี่น้อง สุดยอดความงามจริงๆนะ ตัดข้าวเดียว เห็นเลยเนาะเห็นกอ มันมันกอใหญ่พี่น้องตัดข้าวเดียว ถอนให้เบิ่งบ่ได้เด้อดินแบบนี้ บ่ต้องอยากเบิ่งหัวเด้อพี่น้อง
เบิ่งบ่ได้ดอก
เบิ่งบ่ได้ให้เบิ่งลำต้นเอาก็สิได้ฮู้ว่าหัวละน้อยขนาดใดกระเทียมกระเทียมป่าเนี่ยบ่ได้มีหัวใหญ่คือบ้านเฮาเด้อ
หัวรีบ
หัวลีบๆคือเป็นคือกระเทียมโปลิโอนี่ล่ะ แต่ว่าบ่ได้เราบ่ได้เป็นโปลิโอดอก มันเป็นพันธุ์ของเพิ่น พันธุ์ลีบอ่ะ
ไปไปใช้มาพวกเจ้าเบิ่งก้นเขา อย่าลืมจะว่า <laughs> ข้องก้นไปก่อน
อ๋อ พ่อแม่พี่น้องอยากดูก้นใช่ไหมบัดติ จัดให้บัดติ แม่พี่น้องเจ้าเบิ่ง งาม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  ดูนะ จ้า อ้าว
เข้าไปยังไงก็ออกทางนั้นแหละ
ให้ทำไงทีนี้ <laughs> ได้ นึกว่าสิเอิ่นไปเก็บหยังไอแพดออกไม่ได้ประสัน ค่อยๆมุดออกมานะ
ค่อยๆคลานออกมา
ค่อยๆคานออกมานะ บ่แม่นว่าเดี๋ยวแพทกระจอยไปไปไปเอาไม่ใช่นะค่อยๆคานออกมา <laughs> ไปรับก็จะไปติดอยู่ด้วยกันนะสิหุ่นได้เพิ่น
ที่ไหนได้เขาไม่ไป
ที่ไหนได้เขาไม่ไปเขาเก็บกระเทียม ค่อยๆออกมาเด้อ อันนี้ว่าวอีหลีนะ <laughs> แล้วสิว่าสองคนนี่มันจิกลิกจอกหลอกอีหลี
พวกเจ้าน่ะบ่ได้เบิ่งดีดอกกระเทียมอุ้มเห็ดงามๆนี่
จ้ะอืม แต่ว่าเกลี้ยงดีไปตะนายเลยเอื้อย กระเทียมหม้องนี้มันมันมัน มันบ่มีอันขี้ฝุ่นหลายน่ะแหม เนาะ แล้วเกลี้ยงดีดีแหม นี่อยู่ใต้ขอนคือแต่ละต้น
อืมข่อยละว่ามีแต่ขี้ตม
ฮะ คือกันนั่นแหละ พอปานกัน ปะอันนี้หัวข่อย น้ำก่อหัวข่อย เอ้าคือสิก่อดีแท้ โอ้ยบ่มีหม้องก่อสมมาก่อหัวคน
หมดหมองเกาะ
<laughs> เบิดหม้องก่อปานนั้นบ่มาก่อหัวคน กอนี่เด้อจ้ะเด้อพุ่นน่ะ พี่น้องมาเจ้าเบิ่งเพีย อือ นี่ อืม
งามอวบขนาดแต่ว่า
<laughs> มันอวบงามแฮง
พ่อแม่พี่น้องก็แต่ว่าขี้ตมนี่สิ พวกเจ้าน่ะบ่ได้เบิ่งดีเบิ่งดี
นั่งก็โอ้ยลุกก็โอ้ยว่าติ
อืม กันว่าอ้าวนี่ก็คือว่าติดขี้ตม
<laughs>
อ้าวนี่คือว่าติดขี้ตมนี่
คือว่ารู้กัน
อืมคือว่าลูกกัน คือว่าตายแล้วหัวซักของขี้ตมไปแล้ว
อืมกอนี่เด้อจ้ะเด้อ พี่น้องเอ้ย ตัดดีๆเด้อนี่ ต้องตัดหลายๆรอบ ตัดรอบเดียวบ่ได้
เสียอีก เสียชีวิตขนาด เสียคนเดียว แต่จะมาเหลือใจกระเทียมมากๆพวกเจ้าบ่ได้เบิ่งแสบ <laughs> พวกเจ้าน่ะบ่ได้เบิ่งแสบเลยล่ะ
เดี๋ยวตัดหมองนี้สิไปเอาพี่สุวรรณออกจากกระเหมาะก่อน <laughs> ไปเบิ่งแล้วดูแล้วเป็นยังไงพี่สุวรรณ อ๋อโอเค นึกว่า ตกกระเหมาะไปแล้วนะพี่น้องเจ้าเบิ่ง งามสุดยอด นึกว่าขี้โคลนดูดไปแล้ว เออแล้วปะ งามโพดโพบักโม่บักแตง พาเจ้าออกจากกระเหมาะนี่ก่อน อย่าว่าแต่เจ้าเลยพี่สุวรรณข่อยก็ติดกระเหมาะโอ้โอ้ โอ้ยน้ำเกี่ยวหัวข่อย อื้อ งามคักงามแน่พุ่นน่ะ พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิพาไปมุมนั่นพาไปเบิ่งพี่สุวรรณก่อน พาไปดู น้ำทั้งนั้นเลย น้ำทั้งนั้นเลย มันงามกว่าเถียวก่อนอีกแบบ งามคักงามแน่พอพี่น้องจ้างามสุดยอดเลยเนาะ เนี่ยห้อยแพทเอาไปเบิ่ง เพีย เอาไปแล้วก็บ่แม่นว่าสิบ่ขึ้นแล้วก็ขึ้นมาใหม่ ขึ้นมาใหม่งามกว่าเก่า พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ อุ้ยมึงหันไหม งามสุดยอดอีหลีเลยพุ่นน่ะ อุ้ยงามงามงาม งาม นี่ อุ้ยเพิ่นร้องเพลงให้ฟังอีกแล้ว ว้าว เดี๋ยวเห็ดหูหนู อันนี้ห้อยห้อยพี่สุวรรณเราเก็บไปให้หูหนู บอกให้เรามาเก็บ คุณไปหาไปเอาคุมคุณ ตัดหมองนี้แล้วเดี๋ยวสิพาไปเอาคุณเอาหมองนี้ดีกว่า หมองนี้สีแห้งๆเนาะ เอาตรงนี้ดีกว่าแห้งดี สุดยอด ตัดแต่ละกอแต่ละกอนี่ มันอวบนี่เขาเอิ่นว่าอวบมาก อวบสุดยอดไปเลย อวบงามครับ ทั้งนี้ซ่องแหงอยู่เด้อเอี้ย มันมัน มันได้มันได้อันนี้แล้วมันบ่ มันเละตุ่มเปะแล้วงั้นก็อยู่ตรงนั้นแหละ <laughs> โอ้ยพี่น้องว่าสิเอิ้นเอื้อยมาพี่ว่ามันมัน นี่ห้อยแพทมันห้อยแพทตัดไป นะห้อยห้อยตัด เขาก็โป่งขึ้นมาเหมือนเดิม อืมดอก อย่าไปถืออันน้อยๆเพิ่น ต้นน้อยๆหลายหลาย ใหญ่ขึ้นมาคือเก่าหั่นล่ะ เฮ้ยงามขนาด ขอยอ่อนซ้อนต้นกระเทียม ซ้อนแฮะ อืมถ้าเบิ่งนี่เด้อพี่น้องสิเอาความอวบมาให้เบิ่งพุ่นน่ะ ปาดหมู่เจ้าเบิ่งเบิ่ง เห็นบ่ เห็นความอวบของเราบ่พุ่นน่ะดอก ดอกกำลังขึ้น สุดยอดอีหลีเลย หันมาเอาทางนี้บัดนี้ อืม ดอกแล้วหล่นเห็นบ่นี่ดอกเพิ่น กอนี้ก็ใช่ย่อยนะพี่น้องเนาะงามขนาด เฮ้ย อันนี้ต้นน้ำด้วยจ้ะมันเป็นหนาม อ่อนซ่อนความอวบของเราอีหลี สุดยอดไปเลยอีหลีพุ่นนะ ปีกายนี่แพทตัดแพทจงไว้ก่อนละ กำนี่แม่พี่น้อง ห้ามก่อละยอดสองยอด ลองซื่อๆพี่น้อง ขึ้นคือเก่าตัดแนวใดก็ขึ้นมาคือเก่าหูแล้ว ความจริงบ่ต้องเหลือก็ได้เฮาตัดเฮาลองลองเบิ่งเชิงแนวอนุรักษ์แหมว่าสิจังไดเพิ่นขึ้นมาคือเก่าจ้ะว่าแต่อย่าตัดถึงหัวเราเนาะถึงหัวน่ะมันไปเฮ็ดให้หัวเพิ่นเน่าตัดเลิกหลาย ตัดประมาณนี้เนี่ยโอเคเลย เห็นบ่ ดอกมีดอกทุกต้นเลยจ้ะ เริ่มเริ่มมีดอกแล้ว จึง คอยมันถือคอยเพิ่นก็ กล่องตั้งไว้บ่ได้ ตัดถึงหยังน้อยนะ คือบ่คม ตัดถือก้อนหินถืองาไม้ แต่ละกอนี่สะบัดออกเอ้ยสุดยอดเลยโอ้ต้นนี้ก็ นี่สวยมากพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่ไหม งามไหมนี่กำลังอ่อนๆไหม แล้วอ่อน ห่วย นี่เด้อเดี๋ยวสิตัดให้เบิ่งเด้อ สะท้อนแสงหน่อยสักหน่อย นี่เบิ่งโอ้ย โอ้ยสวยมากเลยพี่น้องโอ้ย ขอโทษขออภัยโอ้ยถือแต่กล้อง พอพี่น้องสิไล่ตาละล่ะ ขอโทษด้วยจ้ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่จะให้ดูตัวเนี้ยเนี่ยดูเพิ่นออกขึ้นมาใหม่นี่เบิ่งติล่ะงาม งามขนาด โอ้ติโท สวยสวยเอาเอากอนี่อีกจักหน่อย กอนี่สวย เบิ่งติล่ะ ถ้าเบิ่งเด้อย้อนแสงจักหน่อยเนี่ยเด้อ แดดย้อนแสงเนาะ มีแดด คุณนะเบิ่ง ป๊าดเอาจุใจยังคลิปนี้พ่อพี่น้องเอาเอาไว้ซ้ำนี่ละคลิปนี้ เนาะเดี๋ยวจะให้เบิ่ง ในกระตา งามสุดยอดเลยนะคะ นี่มันเจ้าเบิ่ง นี่ สุดยอดบ่ความอวบความงาม ดงนี่ทั้งอวบพุ่นน่ะอุ้ย ดูสิคะพุ่นน่ะเดี๋ยวถ่ายรูปสวยๆหาถ่ายหมองที่เพิ่นบ่ย้อนแสงก่อน หายไปพร้อม หาที่ ที่เขาไม่ย้อนแสงเอารูปงามๆ จะใส่หน้าปกให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง เนาะนี่ ก็มีแต่งามๆทั้งนั้นเลย มาเอาไปกินน่ะนี่ สุดยอดอีหลีจะสิเอากอใด เลือกไม่ถูก เนาะ ไปเลยเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี่แหละยังมวนเฮฮา อยู่กับสามสาวคือเก่า ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์พุ่นนะเดี๋ยวสิพาไปเอากลุ่มพุ่น กด Like กดแชร์ไปรัวๆเด้อจ้ะเด้ออยู่ดีมีแห้งสุผู้สุคน สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีเงินมีทองใส่เฮงๆเรื่อยๆกันสุผู้สุคนเด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้า ว่าสิไปนี่ก่อนนี่คืองาม อันมีดข่อยอยู่ไสล่ะ เอามีดมา มีดมาตัดสักหน่อย เบิ่งเด้อคุณน่ะ <laughs> บ่อยเอาสิจังใด งามหักเนาะ งามสุดยอดไปเลย นี่ ไปแล้วจ้า รักนะจุ๊บๆสวัสดีจ้าบ๊ายบายเด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้อง มางงในดงกระเทียมนำกันนี่ มันใช่ย่อยซะเมื่อไหร่ มันมีแต่งามๆเฮ้ยแต่ละกอบ่มีไผยอมไผ กอกระเทียมได้บ่แม่นคน หมายถึงกระเทียมจ้ะไม่มีใครยอมใคร งามอีหลี สุดยอดความงามอีหลี
ยอมใครล่ะ
ฮะ กระเทียมกระเทียมไม่มีใครยอมใคร
ใครยอมผู้ใดใครสิยอมผู้ใดล่ะ
บ่มี
การเก็บกระเทียมกง
กระเทียมหมายถึงกระเทียมไม่มีใครยอมใคร พี่สุวรรณไม่ได้เข้ามาเก็บเห็ดหูหนูตรงนี้เหรอ โอ้
แล้วพี่เข้าพี่ติดตรงนั้นนะพี่ออกไม่ได้เหรอ
อ๋อนี่มันมีอยู่หน่อยนึงแต่ก็ไม่เยอะหรอกนะ หูสองหู
เออมันเข้าไม่ได้มันติด
โอ้ยพี่เพียบเลย ยังไม่ได้เข้ามามาว่าเข้าได้ไง
ไม่รู้แหละไม่เห็นมันติดมันออกไม่ได้เห็นไหมกางเกงกางเกงขาดหมดแล้ว
อุ้ยมึงเก็บเห็ดหูหนูไปให้เล่าก่อนพี่น้อง ก่อนจบรายการ
เก็บหน่อยเก็บหน่อย
เก็บให้อยู่เห็นว่าก็ได้
มันเข้าไม่ได้
ตัวก็เล็กๆทำไมเข้าไม่ได้ล่ะ <laughs> เบาหยอกแล้ว
ช้างมันเดินเฉะไม่ได้
จ้าโอเค
เอ้ย
โอเคให้อภัยให้อภัย โอเคอยู่ให้อภัยอยู่จ้ะ
เข้าไปแล้วมันก็เปียกแฉะอยู่นั่นแหละว่า
จ้ะ
เดี๋ยวที่หลังใส่ชุดมาดีกว่า
โอ้ นี่
เดี๋ยวจะเข้าให้ดูแล้วก็ตะโกนใส่ด้วย
ได้กำหนึ่ง ไปไปจ้ะพี่น้อง
เข้าแล้วเข้าแล้ว
<laughs> อะไรเข้าอะไรเข้าคุณน่ะเป็นหลืมๆอยู่
เข้าป่าเข้าป่า
โอเค <laughs> นะสองสาวเพิ่นอยู่มุมนั่น Hi
อะไรเดี๋ยวก็ลอยยะ
Yeah.
อ่าดีก็
<laughs>
Ja, det går ikke.
Tak i lige måde. เขาเจ้ามาเบิ่งวัฒนธรรมของคนไทย อยู่ในต่างแดนหากิน หาอยู่หากินบ่ได้เพิ่น นี่เก็บได้กำหนึ่งให้เราไปอีหลีจ้ะอุ้ยกราบสวัสดีบ่ไปจักเทื่อ